สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผม จะพามาเยี่ยมชม พระเจ้าใหญ่นะครับ ณ วัดหงษ์บ้านศรีษะแรด ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตามตำนาน เมื่อประมาณพศหกร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มี อริยเจ้านามว่าหลวงปู่ลุน ได้ธุดงค์ผ่าน มา จากถ้ำภูเขาควายแห่งเมืองลาว เข้ามายังบริเวณนี้ พบกับวิญญาณแม่นม ของธิดาแห่งเมืองเขมร ที่มาตายอยู่ณ ที่แห่งนี้ นางขอให้หลวงปู่ลุน ช่วยสร้างพระธาตุเจดีย์ หลวงปู่ลุน จึงกลับไปนำคณะมาสร้าง พระธาตุ เจดีย์ จนแล้วเสร็จ ปัจจุบัน ถูกสร้างเจดีย์ครอบไว้ถึงสามครั้ง ดังรูปที่เห็น ทางด้านนี้เป็นประตูเก่า ตั้งแต่สร้าง วัดขึ้นมานะครับ ประตูวัดจะเข้าได้หลายทาง นี่เป็นโบสถ์ เก่านะครับ ลายสวยมาก อันนี้เป็น โบสถ์ที่บรรจุ พระเจ้าใหญ่อยู่นะครับ ด้านหน้าเรา ด้านหน้าของโบสถ์ ที่บรรจุพระเจ้าใหญ่นะครับ อยู่ด้านหน้าจะมีศาลา ชีวประวัติ ตำนาน ของพระเจ้าใหญ่นะครับ ถ้าท่านใดมาก็ อ่าน ประวัติอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ และมีคำสัตย์ปฏิญาณเก้าข้อด้วยนะครับ ของที่หมู่บ้านนี้ เสร็จแล้วก็ จะเข้ามาด้านในนะครับ โดยด้านใน พระเจ้าใหญ่ เป็นพระพุทธรูปโบราณ เนื้อผงหรือว่าน ข้างในบรรจุ ผงวิเศษและทรายแก้ว ปางมารวิชัย หน้าตักกว้างหนึ่งร้อยสามสิบสามเซน สูงสองร้อยยี่สิบสองเซน ครับผม วันนี้มากับครอบครัวนะครับ มาไหว้พระเจ้าใหญ่กันนะครับ ด้านข้างที่อยู่ในในกรงนะครับด้านข้างนะครับด้านซ้ายมือ จะเป็น พระที่แกะสลักจากนอแรดนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ ที่ที่เป็นตั้งชื่อหมู่บ้านก็เพราะว่า เจอแรด นอนตายอยู่นะครับก็เลย เอานอของแรดน้ำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่ซึ่งจะอยู่ในกรงนะฮะกรงกรงเหล็กนะครับ ท่านใดมาก็ มาศึกษา ถาม เจ้าหน้าที่ดูได้นะครับที่เจ้าหน้าที่อยู่ด้านในนะครับ จะมีคาถาบูชาพระเจ้าใหญ่ด้วยนะครับผมขึ้นขึ้นไว้ให้ด้านด้านหน้าครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น พุทธประวัติของ พระพุทธเจ้านะครับ สวยงามมากเลยครับ ซึ่งจะมีเป็นภาพที่เหมือน ภาพวาดทั่วๆไปของโบสถ์แต่ละที่นะครับ ส่วนตรงนี้จะมาอยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายภาพ ลานหน้าหน้าโบสถ์นะครับ สถานที่จอดรถกว้างมากครับ เดี๋ยวปีหน้าจะมีการปิดทองนะครับ พระเจ้าใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น วันที่เขามีงานบุญกันนะครับ แล้วเสร็จจากตรงนี้ผมจะพาไป สระสระหงส์นะครับเนี่ยที่เป็นตำนานนะครับ ตำนานเล่าเล่าว่ามี หงส์ลงมากินน้ำนะสองสองตัวนะครับ ที่มาจากป่าหิมพานต์นะครับจะมากินน้ำปีละครั้งนะครับ เราจึงตั้งชื่อ สระนี้ว่า สระหงส์นะครับ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมเยี่ยมชมนะครับ รอบๆสระ รอบสระจะมี สี่มุมนะครับที่เป็น เป็นคาถาเหมือน ให้เราทำบุญหยอดหยอดเหรียญทั้งสี่สี่ด้านนะครับของสระ เดี๋ยวพาเยี่ยมชมเดินรอบๆเลยนะครับ ตอนนี้ได้ลูกสาวมา มาด้วยนะครับ มาเดินชมรอบสระกันนะครับ เวลาไปวัดไปไหนก็จะไปพาครอบครัวไปด้วยครับ เน้น เน้นให้ ให้ลูกสาวได้ ได้มาดูสถานที่ของวัดนะครับ ได้ซึมซับ เรื่องราวของ พุทธประวัติของศาสนา ของวัดแต่ละที่นะครับ ว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร สวยนะครับ สระนี้ กว้างเหมือนกันนะครับ
ที่ให้อาหาร
เพื่อนๆหรือท่านใดที่มานะครับ
สี่มุมสระเลย
ถ้าจอดรถด้านไหว้ พระเจ้าใหญ่แล้วก็เดินมาด้านทิศเหนือนะครับ จะมีสระครับ จะดูด้านหลัง ศาลาการเปลี่ยนนะครับของวัดนะครับ สวยนะครับ จะเป็น
อันนี้มุมอะไร
เป็นเหมือนทางเดินนะครับ รอบรอบสระนะครับ แล้วด้าน ด้านในจะเป็นเสาเป็นรูปหงส์นะครับ รอบสระน้ำเลยครับ แล้วก็จะมีกำแพงด้านชั้นนอกอีกชั้นหนึ่ง
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆอะ ปลาสวายว่ะ
วิว วิวครับ มีวิวถ่ายรูป สวยๆครับ
อืม
เพื่อนๆลองไปเก็บภาพแล้วก็ไป นมัสการพระเจ้าใหญ่กันครับ อยู่ภายในวัดนี้จะมี ร้านขายผ้า ผ้าทอมือนะผ้าไหมครับ แล้วก็มีร้านค้า ที่เอามาให้ ให้ปลาในสระนะครับ เป็นอาหารเม็ดนะครับ
ตรงนี้มุมอะไร ชื่อมุมอะไร มุมอะไรอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
สถานที่ของวัดนี่สะอาดมากนะครับ สะอาดเรียบร้อยมากๆเลย วัด วัดหงส์นะครับ
เนี่ย
เป็นวัดที่ติดกับโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับก็วัดนะเป็นโรงเรียนวัดนะครับ
ตรงไหนมีฟองตรงไหน
เป็นโรงเรียนที่ระดับมัธยมมันใหญ่มาก ถ้าเพื่อนๆมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และนี่ด้านติดกำแพงทิศใต้นะครับ จะเป็นร้านทอผ้าไหมนะครับ มีหลายร้านมากครับ วันที่ผมมามีอยู่สองร้านครับที่ทอผ้าอยู่ และด้านติดติดกันด้านซ้ายนะครับ จะเป็นที่บูชา สิ่งของศักดิ์สิทธิ์นะครับ หมายถึงบูชาพระครับของวัดนี้ครับ แล้วก็จะเดินมาตรงลานจอดรถนะครับ จะมีอีกอีกที่หนึ่งครับ ใกล้ๆกับทางเข้าห้องน้ำนะครับ จะเป็น เป็นศาลนะครับ ของ เจ้าแม่ตะเคียนคู่นะครับ เห็นชาวบ้านแถวนี้ว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ ผมจะขึ้น ข้อความให้ดูนะครับ ท่านใดสนใจก็มา ดูตรงนี้ได้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากครับ ที่วัดหงส์เนี่ยครับ ห้องน้ำก็ สะอาดครับ สะอาดทั้งวัดนะครับ ทั้งวัดเลยสะอาดมาก ขนาดห้องน้ำยังสะอาดเลยครับ ถ้าด้านอื่นๆไม่ต้องห่วงครับ มี มีผู้คนจำนวนมากหรือว่า จังหวัดอื่นๆมา นมัสการพระเจ้าใหญ่นี้ไม่ขาดสายนะครับ ทุกทุกวันเนี่ยครับ แต่วันพุธที่ผมมานี่เป็นวันที่เป็นวัน น่าจะเป็นวัน ไม่ใช่เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลย คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลยได้ถ่ายรูป สวยๆเยอะ นี่จะเป็นภาพเก็บตกนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของ พระเจ้าใหญ่นี้ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เชื่อ เชื่อในเรื่องการ สัตในเรื่องของสัจจวาจานะครับ ในคำพูดนะครับ ถ้าเรามาให้คำมั่นสัญญาต่อพระเจ้าใหญ่แล้ว ถ้าไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ จะมีอันเป็นไปทุกราย ดังที่ชาวบ้าน ศรีษะแรด ได้ให้คำพูดหรือ พูดไว้นะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ